เมื่อเร็วๆนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเดทตอลร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนมาตรการด้านความสะอาดและปลอดภัยให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชนพร้อมรณรงค์เครือข่ายทั่วประเทศให้ตระหนักถึงความสำคัญและมีความมั่นใจภายใต้สัญลักษณ์ SHA โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนายโรหิตจินดาวผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบริษัทเรคคิสเบนคีเซอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นประธานการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้มีความร่วมมือประกอบด้วยการเพิ่มความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและการสร้างการรับรู้ให้กับธุรกิจที่เป็นพันธมิตรของททท.ในขณะที่เดทตอลจะร่วมประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์ SHA เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกมั่นใจในตราสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานสุขอนามัยระดับโลกพร้อมจัดแคมเปญสนับสนุนให้คนไทยเดินทางช่วงสงกรานต์อย่างปลอดภัยและแจกผลิตภัณฑ์เจลทำความสะอาดมือช่วงสงกรานต์ สองแสน ชิ้นในพื้นที่จัดกิจกรรมสงกรานต์อีกทั้งยังมอบแพ็กเกจส่วนลดพิเศษสำหรับ เอส เอ็ม อี ธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐาน SHA อีกด้วย
เดทตอลจะเข้ามาช่วยนะครับทททในการที่จะโปรโมทในเรื่องของมาตรฐาน SHA ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ SHA ของเราซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาโดยการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเราเพิ่งได้รับการยอมรับจากสภาการท่องเที่ยวโลกนะครับว่าคนที่ได้ SHA ก็สามารถจะใช้ Safe Travel Stamp ของทาง ดับเบิลยู ที ที ซี ด้วย นั่นก็เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เห็นว่ามาตรฐานด้านสุขอนามัยของประเทศไทยนั้นเป็นได้การยอมรับระดับโลกนะครับ
เป็นโปรโตคอลเป็นรูปแบบที่ unique มากๆสำหรับประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองว่ามีมีประโยชน์นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับในการในการปกป้องนะครับพื้นผิวปกป้องทำให้สถานประกอบการต่างๆเนี่ยปลอดภัยนะครับเดทตอลเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะมาช่วยนะครับทำเรื่องของอินโฟกราฟิกนะครับทำเรื่องของระบบ training ต่างๆนะครับ
นับเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการพัฒนาศักยภาพและมาตรฐานสุขอนามัยด้านการท่องเที่ยวให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านการท่องเที่ยวขนาดใหญ่กลางเล็กหรือระดับท้องถิ่นซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของไทยที่ได้รับมาตรฐาน SHA สามารถเทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกได้